ARM Podcast ถ่ายทอดเรื่องราวการต่อยอดธุรกิจที่ไม่สิ้นสุด เหมาะสำหรับผู้นำที่ไม่หยุดนิ่งเช่นคุณ สวัสดีค่ะ ก้อยนิชภาจิตตวนิชนะคะ กับ ARM Podcast ค่ะ โดยใน EP นี้นะคะ จะขอนำทุกท่านไปตามติดความเคลื่อนไหวของโลกค้าขายออนไลน์ หรือ e-commerce นะคะ ที่เรียกว่ากระทบทุกธุรกิจเลยค่ะ ยิ่งกระแสความแรงและการเติบโตหลายเท่าในช่วงวิกฤต ยิ่งทำให้การแข่งขันของโลก e-commerce นั้นมีความเข้มข้นนะคะ ใครพลิกตัวเร็ว จับเทรนด์จับกระแสได้ถูกทิศถูกทาง ก็จะเป็นต่อในความท้าทายและเพิ่มโอกาสให้ธุรกิจได้นั่นเองค่ะซึ่ง ARM Podcast นะคะ ได้รับเกียรติจากหนึ่งในกูรูด้าน e-commerce ของประเทศไทย ที่จะมาให้มุมมองส่องเทรนด์จับกระแส และทิศทางของ e-commerce ในปี 2022 นี้ ขอต้อนรับนะคะ คุณธนาวัฒน์มาลาบุปผา หรือคุณไวยนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Priceza จำกัด และนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย สวัสดีค่ะพี่ไวย
ครับ สวัสดีครับคุณก้อยครับ
ค่ะอนุญาตวันนี้มาขอความรู้พี่ไวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้าวเข้าสู่ปี 2022 เนี่ย อย่างที่เกริ่นมาแล้วค่ะว่าตอนนี้การเติบโตของช้อปปิ้งออนไลน์นี่คือเรียกว่าโอ้โหทั้งรวดเร็วแล้วก็ตลาดนี่เข้มข้นมากการแข่งขันนะคะ ทีนี้เราจะต้องปรับตัวตลอดเวลา แต่ว่าในปี 2022 นะคะ เทรนด์ของ e-commerce จะปรับทิศทางไปอย่างไรบ้างคะพี่ไวอาจจะให้เป็นความรู้นิดนึงนะคะ
ยินดีมากครับ ก็ขอบคุณทางอาร์มที่ให้เกียรตินะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าถึงเทรนด์ของ e-commerce ปีหน้านะครับ ก่อนจะไปถึงเทรนด์เนี่ย เดี๋ยวผมปูภาพรวมของ e-commerce ประเทศไทย ให้ทุกท่านเห็นภาพก่อนนะครับ e-commerce ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เติบโตแบบก้าวกระโดดมากเลยในปี 2020 นะครับ ทุกคนน่าจะเดาออกได้ว่าเพราะโควิด -19 นั่นเองนะครับ ปี 2020 นี้เนี่ย e-commerce ประเทศไทยเนี่ยโตเยอะแทบจะเยอะที่สุด จากที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็คือโตถึง 140% นะครับ ปี 2020 นะ โตจากปี 2019 นะครับ มูลค่าตลาดปีที่แล้วเนี่ย 2020 เนี่ยราวๆสัก 4 แสนล้านบาท มาปีนี้นะครับ 2021 นี้เนี่ยนะครับ มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเติบโตประมาณสัก 75% นะครับ ก็คือโตจาก 4 แสนล้านไปเป็นประมาณสัก 7 แสนล้าน ปีหน้านะครับ ในเมื่อเราคุยกันถึงเทรนด์ e-commerce ปีหน้า เราก็คาดการณ์นะครับ มี research หลายตัวออกมาบอกนะครับว่าปีหน้าน่าจะเติบโตไม่ต่ำไปกว่า 14% แต่ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่าจากการคาดการณ์ส่วนตัวผมปีหน้าน่าจะเติบโตอยู่ราวๆ 30% แปลว่า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ e-commerce ประเทศไทยเนี่ยนะครับ4แสนล้านไอ้นี่ปีนี้สิ 2021 7แสนล้าน ปีหน้านะครับถ้าโต 30% จะไปแตะที่มูลค่า9แสนล้านบาทแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่รวมถึงการขายผ่านโซเชียลมีเดียที่เรานิยมเรียกกันว่า social commerce นะครับ โอเคอันนี้ผมปูภาพแบบนี้ก่อน จากตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับทำให้เห็นโอกาสมากมายเลยนะครับว่า e-commerce เนี่ยเติบโตสูงมากในขณะที่ธุรกิจต่างๆในหลายๆธุรกิจเนี่ยต่างประสบภาวะวิกฤตด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าไป มีส่วนร่วมในโอกาสตัวนี้นะครับก็เลยเดี๋ยวจะเล่าเทรนด์นะครับให้ฟังประมาณสัก 2-3 เทรนด์นะครับอันที่หนึ่งครับ เทรนด์อันนี้ผมเรียกมันว่าการเข้ามาของ cross border e-commerce จากต่างประเทศปีหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นปีที่ผู้ขาย e-commerce จากต่างประเทศเนี่ยทะลักเข้ามาสู่ตลาด e-commerce ประเทศไทยกันอย่างหลากหลายสัญชาติเลยทีเดียวนะครับ ผมเล่าอย่างนี้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับ e-commerce ที่เป็นผู้ขายต่างประเทศเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ขายจากประเทศจีนที่เข้ามากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ปีหน้านะครับคาดการณ์ได้อย่างชัดเจนว่าจะไม่ใช่เฉพาะประเทศจีนละแต่จะมีทั้งประเทศญี่ปุ่นจะมีทั้งเกาหลีนะครับจะมีทั้งสิงคโปร์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะทะลักเข้ามาเหตุผลเพราะว่า ผู้ขายจากต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ มีการผลักดันมาจากแพลตฟอร์มอย่าง Lazada Shopee แล้วก็ JD นะครับทั้ง3แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น3ทหารเสือในการผลักดันการนำเข้าสินค้าจากผู้ขายต่างประเทศทะลักเข้ามา อย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยปีหน้าจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น e-commerce การขายผ่าน Marketplace เนี่ยจะเป็นตลาดแบบนานาชาติจะไม่ใช่เป็นสนามเฉพาะผู้ขายในประเทศไทยอีกต่อไปทำไมผมถึงเชื่ออย่างนั้นนะครับไปดูข้อมูลบางอย่างที่ผมจะเอามาแชร์กันปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ Shopee เนี่ยเปิดทีมทีมหนึ่งนะครับชื่อว่าทีม Cross Border นะครับทีม Cross Border นี้เนี่ยนะครับ ก็มีอัตราการเติบโตนะครับเรียกได้ว่าทีม Cross Border หรือว่าแพลตฟอร์มเขาเรียกว่า Shopee International Platform นะครับทุกคนรู้จัก Shopee เป็นอย่างดีแล้วเขาตั้งแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อว่า International Platform นะครับ จากปี October 2019 มาเดือน September 2020 นี้เนี่ยนะครับ Shopee International Platform ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เอื้ออำนวยให้กับผู้ขายต่างประเทศขายสินค้าเข้ามาสู่ภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยนะครับ ยอดออเดอร์เติบโตขึ้นภายใน1ปีนะครับถึง43เท่าตัว1ปีนะครับและยอดมูลค่าคำสั่งซื้อเติบโตมากขึ้นภายใน1ปีถึง60เท่าตัวนะครับอันนี้ภายใน1ปีนะครับจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับว่ายอดตัวออเดอร์สินค้าที่มันหอบมาจากต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทยและในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโตเยอะขนาดไหนและมากไปกว่านั้นตอนนี้ Shopee เนี่ยนะครับเปิดรับทีมต่างประเทศนะครับที่เป็นทีม cross border เต็มไปหมดเลยนะครับเปิดรับทีมอยู่ที่สิงคโปร์ที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีโอ้โหเยอะมากนะครับตีให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าปีหน้ามาแน่นะครับและไม่ใช่ปัจจัยเฉพาะตัวแพลตฟอร์มที่ผลักดันมีปัจจัยเสริมที่เป็นในเรื่องของกฎระเบียบการค้าด้วยนะครับหลายท่านน่าจะพอเคยได้ยินคำ กฎระเบียบการค้าที่ชื่อว่า RCEP RCEP นะครับ RCEP เนี่ยนะครับเป็น ข้อตกลงการค้านะครับที่ประเทศไทยมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ท่านจุรินทร์เนี่ยนะครับ ร่วมให้สัตยาพันธ์ RCEP นะครับเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมปีนี้นะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับและคาดการณ์ได้อย่างชัดเจนค่อนข้างมั่นใจเลยว่า RCEP นี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ต้นปีหน้านะครับ RCEP คืออะไร RCEP นี้เนี่ยเหมือนเป็น นึกภาพนะครับ ในฝั่งของ ทวีปยุโรปเนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า EU ถูกไหมครับ EU เนี่ยจะมีหลากหลายประเทศยุโรปเลยที่เขาตั้งกฎระเบียบการค้ากันว่าให้หลากหลายประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยในประเทศเนี่ยในทวีปยุโรปเนี่ยสามารถที่จะมีการค้าส่งสินค้าข้ามกันได้แบบเสรี
ค่ะ
กำแพงภาษีค่อยๆลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆ RCEP เช่นเดียวกัน เป็นกฎเกณฑ์การค้าที่ใหญ่มหึมามากมีทั้งประเทศจีนนะครับมีทั้งเกาหลีมีทั้งญี่ปุ่นนะครับมีทั้งประเทศไทยใหญ่มหึมามาก และกฎตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อปีหน้ามีผลบังคับใช้มันจะลดทั้งภาษีนำเข้าและภาษีส่งออกของประเทศในกลุ่มอาเซียนประเทศไทยจะได้สิทธิประโยชน์ในเชิงที่ว่าเราสามารถส่งออกสินค้าเข้าไปสู่ตลาดมหึมาอย่างประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีได้นะครับโดยที่กำแพงภาษีที่เดิมทีมีกำแพงเนี่ยนะครับจะค่อยๆมาลายหายไป แต่เช่นเดียวกันเมื่อกำแพงที่ประเทศอื่นมันยุบลงกำแพงบ้านเราก็ยุบลงตามไปด้วย แปลว่าสินค้าจากประเทศอื่นเนี่ยก็จะทะลักเข้ามาได้เช่นเดียวกันและกำแพงภาษีจะไม่มีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นทั้งปัจจัยทั้งเรื่องกฎเกณฑ์ทั้งเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับก็คาดการณ์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการค้า e-commerce ผ่าน Marketplace จะเป็นการค้าแบบเสรีนานาชาติมากขึ้นนะครับอย่างที่คุณก้อย มีการแนะนำตั้งแต่ต้นว่าเอ๊ะแล้วเราจะปรับตัวยังไงใช่ไหมครับในมุมของผู้ค้าออนไลน์คนไทย ยังมีวิธีให้ปรับตัวได้อีกหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ นะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับ การค้าขายออนไลน์เนี่ยความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามีผู้ขายหน้าใหม่ มีผู้ขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผู้ขายที่น่าเชื่อถือและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้คนมาเป็นลูกค้าประจำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการไทยก็คือสร้างแบรนด์สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าสร้างฐานลูกค้าที่ติดตามเรานะครับแล้วก็ให้หนีห่างจากการทำสงครามลดราคาเพียงอย่างเดียวนะครับหั่นราคาตัดราคากันเองนะครับจนสุดท้ายแล้วอาจจะแทบจะไม่เหลือกำไรนะครับอันนี้คือเทรนด์ที่1นะครับคุณก้อย
ถ้างั้นเขาต้องบริหารช่องทางขายยังไงบ้างคะพี่ไวที่จะให้เขา สำเร็จท่ามกลางสมรภูมิแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอเคครับช่องทางการขายผ่านอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลายช่องทางนะครับผมแบ่งออกเป็นช่องทางใหญ่ๆได้ประมาณสัก 3-4 ช่องทางช่องทางที่1คือการขายผ่าน Marketplace ที่เป็นช่องทางที่ใหญ่และสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับในกลุ่มสินค้าทั่วไปนะครับถ้าคุณขายสินค้าทั่วไป นะครับก็การขายผ่าน Marketplace เป็นช่องทางแรกที่คุณควรจะไปเลยนะครับ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกัน3แพลตฟอร์มใหญ่ๆ Lazada Shopee JD นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับอย่าง NocNoc นะครับเป็นต้น ครับก็ Marketplace และการขายเนี่ยควรจะใช้ช่องทางที่หลากหลายนะครับไม่ใช่พึ่งพาเฉพาะ Marketplace ช่องทางอื่นๆยกตัวอย่างเช่น Social Commerce การขายผ่าน Facebook ขายผ่าน TikTok นะครับขายผ่าน Instagram นะครับช่องทางเหล่านี้เนี่ยเป็นช่องทางที่ ในมุมของผู้ขายของเองควรที่จะรีบเข้าไปสร้างแต้มต่อเข้าไปสร้างฐานผู้ติดตามนะครับเรียนรู้ที่จะสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับที่เราจะเอาไปต่อยอดหลังจากนี้ในการเอาไปใช้ในการทำธุรกิจในการขายของนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ขายของนะครับจริงๆมันจะเป็นเทรนด์ที่2กับ3ที่ผมจะเล่าด้วยเดี๋ยวขอเล่าเทรนด์ที่2เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับ เทรนด์ที่2เนี่ยผมเรียกมันว่า Super App E-commerce นะครับ Super App E-commerce คืออะไรนะครับในภาพรวมๆเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย e-commerce ประเทศไทยเนี่ยช่องทางใหญ่ๆจะมีอยู่2ช่องทางคือการขายผ่าน Marketplace Lazada Shopee JD กับช่องทางที่2คือ Social Commerce แต่ปี 2021 นี้เป็นปีที่ชัดเจนมากว่าช่องทางที่ใหญ่ที่สุดอันดับ3คือการซื้อขายผ่าน Super App คืออะไร นะครับมันคือช่องทางที่เราคนไทยนิยมใช้ในการเรียกรถขนส่งแล้วก็เรียกสั่งซื้อสั่งอาหารนั่นเองนะครับปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Food Panda นะครับ เนี่ย Robinhood นะครับแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยนะครับทุกวันนี้จะ evolve ตัวเองไม่ได้ขายเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารมื้อเช้ากลางวันเย็นนี้ต่อไปแต่เขาเปิดตัวที่เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเป็น Mart Grab Mart Line Man Mart Food Panda Mart นะครับ section เหล่านั้นเนี่ยเป็น section ที่ ช่วยเอื้ออำนวยให้กับผู้ขายสินค้าที่เป็นสินค้าโดยเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตของกินของใช้ของที่เดิมทีเราต้องไปซูเปอร์นะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆนะครับข้อมูลเนี่ย Grab เนี่ยมีการให้ข้อมูลมานะครับ Grab เนี่ยมี section ที่มีการขายสินค้าที่เกี่ยวกับพวกเนี้ย นะครับเรียกว่า Grab Mart กับ Grab Supermarket นะครับ อัตราการเติบโตนะครับของยอดขายของตัว Grab Mart เนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นนะครับถึง 380% นะครับภายใน1ปีนะฮะ 380% เกือบ 4 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัวบอกได้อย่างชัดเจนว่าถ้าคุณขายสินค้าที่เป็นของกินของใช้นะครับของใช้จำเป็นเนี่ยนะครับการขายผ่าน Super App E-commerce ถือเป็นเทรนด์ที่ต้องจับตามองอย่างมากในปี 2022 นะครับเพราะว่าถ้าดูนะครับสัดส่วนของคนเนี่ยที่ซื้อสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยยังเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆนะครับยังมีอัตราการเติบโตได้อีกสูงมากๆเลย นะครับเป็นช่องทางที่ต้องมองไว้ในปีหน้า
พี่ไวถ้าสมมติเป็นซูเปอร์แอปเนี่ยคือกลุ่มที่เราสมมติเรามีธุรกิจเป็นเจ้าของสินค้าบริการเราก็ควรจะไปจับมือ partner กับกลุ่มเหล่านี้ถูกไหมคะพี่เพื่อจะเพิ่มโอกาสให้กับ
ใช่ถูกต้องครับควรจะขยายช่องทางให้มันหลากหลายและช่องทางที่เป็นซูเปอร์แอปอีคอมเมิร์ซเหล่านี้เนี่ยจะเป็นช่องทางที่ช่วยให้คุณสามารถขายของได้
โอเคดีเลยค่ะก็เป็นการเปิดประตูให้กับโอกาสธุรกิจของตัวเรานะคะโอเคอันนี้คือเทรนด์ที่2นะคะพี่
เทรนด์ที่3นะครับผมไปแตะเรื่อง Social Commerce นะครับปี 2022 เนี่ยนะครับจะยังคงเป็นปีทองของการขายของผ่านโซเชียลมีเดียอีกครั้งหนึ่งนะครับและเชื่อว่าจะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ Live Commerce ด้วยนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นชินกันช่วงนี้มีกระแสของคุณพิมรี่พายนะครับกล่องสุ่มถูกไหมฮะนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับคุณพิมรี่พายแล้วก็คุณบังฮาซันเนี่ยจุดกระแสในเรื่องของ Live Commerce ไว้ได้อย่างดีมากๆเลยในปีนี้เริ่มมี ความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดไปนะครับมีทั้งกล่องสุ่มมีทั้งโชว์ผ่านไลฟ์แบบนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับการจุดกระแสแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่จะดึงให้แบรนด์นะครับธุรกิจต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาสนใจ ถึงการขายผ่านไลฟ์มากขึ้นจากเดิมทีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะจะมาท่าไหนดีจะทำแบบไหนดีนะครับตอนนี้เองเนี่ยจะเป็น จุดที่ปีหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่แบรนด์ต้องคิดละนะครับว่าแบรนด์จะไปทำงานกับคนที่เป็น live superstar แบบคุณพิมรี่พายแบบนี้อย่างไร ทำโมเดลไหนถึงจะ work นะครับปีหน้านะครับเชื่อได้เหลือเกินว่านะครับการขายของผ่านไลฟ์เนี่ยจะมีสีสันกว่าปี 2021 เป็นอย่างมากจะมีแบรนด์เข้าจะมีสปอนเซอร์เข้านะครับแล้วก็หลากหลายแบรนด์ก็จะมีการจัดไลฟ์กันเป็นแบบกันอย่างหนักหน่วงเลยอย่างประเทศจีนการขายของผ่านไลฟ์เนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตใหญ่โตตลาดใหญ่โตกว่าประเทศไทยเยอะมากก็เชื่อว่าไลฟ์จะเป็นหนึ่งในสีสันนะครับและไม่ใช่เฉพาะ live commerce นะครับ อีกโมเดลหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าปีหน้านะครับจะเกิดขึ้นในอีคอมเมิร์ซประเทศไทยก็คือการขายของผ่าน TikTok หลายคนอาจจะฟังกันเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรใหม่ TikTok ก็มีคนขายของกันอยู่แล้วนะครับปีหน้าผมเชื่อว่า TikTok จะเปิดโมเดลใหม่ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเวลาคนจะขายของผ่าน TikTok เนี่ยนะครับจะเป็นโมเดลที่ต้องกดจาก TikTok ออกไปซื้อที่อื่นนะครับอาจจะกดไปซื้อที่ Marketplace Lazada Shopee นะครับหรืออาจจะกดไปซื้อที่นั่นที่นี่ ปีหน้าผมเชื่อว่า TikTok จะเปิดโมเดลการซื้อของภายในแอป TikTok เลยนะครับเรียกว่า TikTok In-App Purchase In-App Purchase หมายถึงว่าในมุมของผู้ซื้อและเราสามารถที่จะจ่ายเงินผ่าน TikTok นะครับ TikTok ทำหน้าที่เป็นช่องทางการขายนะครับแล้วก็ประสานกับผู้ขายระหว่างผู้ซื้อผู้ซื้อก็จ่ายเงินผ่าน TikTok TikTok ก็ไปประสานกับผู้ขายนะครับทำตัวเองเป็นคล้ายๆกับ Marketplace ในตัวเองนะครับเชื่อว่าโมเดลนี้จะเริ่มเข้ามาสร้างสีสันให้กับตลาดอีคอมเมิร์ซประเทศไทยในปีหน้านะครับและจะเป็นตัวกระตุ้นครับให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยเริ่มอยากจะสร้างคอนเทนต์บน TikTok มากยิ่งขึ้น
ค่ะจากเทรนด์ต่างๆที่พี่ไวได้แชร์ให้ฟังนะคะทิ้งท้ายตรงนี้ค่ะอยากจะฝากแง่คิดอะไรหรือว่ามีคำแนะนำดีๆอะไรนะคะเพื่อการปรับตัวปรับกลยุทธ์ที่จะช่วยให้แข่งขันได้ในก้าวต่อๆไปของปีหน้าบ้างคะ
คำแนะนำของผมให้ไว้ประมาณ3ข้อ ข้อที่1คือโฟกัสที่ลูกค้า นะครับยังไงหัวใจของการทำธุรกิจก็คือลูกค้านะครับ โฟกัสที่ลูกค้าแล้วก็ดูว่าลูกค้าของเราต้องการอะไรนะครับลูกค้าของเราเปลี่ยนไปยังไงนะครับ เราจะทำธุรกิจแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับเน้นขายลูกค้าหน้าใหม่ขายลูกค้าหน้าใหม่เรื่อยๆนะครับจะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าค่าโฆษณาออนไลน์เนี่ยมีแต่จะปรับตัวแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับธุรกิจที่จะสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวผ่านอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับจะเป็นธุรกิจที่อาศัยการทำให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาซื้อซ้ำลูกค้าอยากจะเป็นลูกค้าระยะยาวนะครับเป็นลูกค้าที่ loyalty นะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสที่ลูกค้านะครับเซิร์ฟลูกค้าให้ดีนะครับเน้นที่การบริการทำยังไงให้ลูกค้าพึงพอใจ นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ลูกค้าทำยังไงให้ลูกค้าว้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นทำได้หลากหลายด้านมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการนะครับถามข้อมูลมาทักแชทมาให้ข้อมูลได้อย่างเต็มใจนะครับส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ดองสินค้าไว้นะครับแล้วก็การบริการหลังการขายนะครับลูกค้ามีปัญหาเราให้บริการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น1โฟกัสที่ลูกค้า นะครับ2นะครับก็คือเรื่องของช่องทางการขายตะกี้มีแตะเอาไปบ้างแล้วนะครับว่าช่องทางการขายอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยมีหลากหลายช่องทางนะครับแนะนำว่าให้ผู้ประกอบการใช้โอกาสในหลากหลายช่องทางที่ผมพูดถึง ไม่ว่าจะเป็น Marketplace ไม่ว่าจะเป็น Super App ไม่ว่าจะเป็น Social Media นะครับใช้3แพลตฟอร์ม ใช้3ช่องทางนี้ให้เป็นประโยชน์ นะครับ คำแนะนำที่3นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ครับลองของใหม่ๆนะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยโลกมันหมุนไปไวมากๆนะครับเวลามีอะไรใหม่มาเนี่ยนะครับให้เข้าไปทดลองกล้าที่จะเข้าไปทดลอง Live Commerce ใครยังไม่กล้าเข้าไปลุยกับมันนะครับลองไปทำดูมันเป็นการลองผิดลองถูกนะครับการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับใครยังไม่เคยใช้อินฟลูเอนเซอร์ลองแบ่งงบไปใช้ดูทดสอบดูเป็นอย่างไรสุดท้ายละมันจะมีจุดลงตัวของเรานะครับยิ่งใครลองก่อนเรียนรู้ก่อนมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนคนอื่น นะครับ3ข้อครับคุณก้อย
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะอย่างนี้อย่างที่พี่ไวแนะนำนะคะก็คือท่ามกลางความไม่แน่นอนเนี่ยการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็เพื่อจะก้าวทันความเปลี่ยนแปลงอย่างที่พี่ไวแนะนำเลยคือต้องมีโฟกัสที่ลูกค้านะคะการปรับช่องทางขายให้หลากหลายการเรียนรู้ลองผิดลองถูกลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะก็อาจจะจับทิศทางได้ถูกทิศถูกทางมากขึ้นแล้วก็จับแนวโน้มอนาคตเพื่อจะปรับกระบวนท่าพลิกกลยุทธ์นะคะพร้อมรับมือกับสนามแข่งขันที่โจทย์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาฉะนั้นธุรกิจเนี่ยก็มองว่าน่าจะควรติดนะคะติดอาวุธให้ธุรกิจแล้วก็เพื่อจะเติบโตได้ในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะทีนี้ช่วงท้ายนี้ค่ะอยากจะถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของโลกอีคอมเมิร์ซหรือว่าข้อมูลข่าวสารนะคะผลงานของพี่ไวค่ะสามารถเชื่อมต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างค่ะ
ครับก็ติดตามได้ที่พอดแคสต์นะครับผมก็ทำพอดแคสต์ช่องของผมเองชื่อว่า Start with Wai นะครับ Start แล้วก็ with แล้วก็ WAI นะครับ Start with Wai ก็มีพอดแคสต์ในหลากหลายช่องทางนะครับApple Podcast มีใน YouTube นะครับแล้วก็ติดตามที่ Facebook Page ของผมได้ชื่อเดียวกันเลย Start with Wai ครับคุณก้อย
ได้ความรู้หลากหลายแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเพื่อที่เตรียมความพร้อมนะคะในการที่ก้าวไปสู่ปีหน้านะคะอย่างลุยเต็มที่กับการแข่งขันในเรื่องของ e-commerce ก็ต้องขอขอบพระคุณทางพี่ไวนะคะคุณธนาวัฒน์มากๆเลยค่ะที่วันนี้มาแชร์ข้อมูลที่น่าสนใจและมุมมองแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกับเรื่องราวดีๆแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ทาง ARM Academy ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ